แต่อย่างคอร์ดหนึ่งนี่บีหมด
ขอลูกครับ
บีบวกคนนู้นเป็นบีบวก อีกสามคนที่เหลือบี
ยุยุยุแล้วยุแล้วเอา
ใช้หนุ่มบีบวก
ยุแล้วเอาไปตีเขาบอกว่าแกว่ง
นู้นบีบวก
อ๋อเสื้อเทา
แล้วเราไม่แน่ใจ
อ่าฮะ
สั่งว่าเอาลูกกำพูมาลองไปตีหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหลังดูดูได้
เขาแกว่งไงมาบอก
ดูหนึ่งลูกหนึ่ง
เอาไปเลยนะถ้าเกิดแกว่งเดี๋ยวมาให้ มาไว้เลยนะจ๊ะ
ตอนอะไรอ่ะ
ห้า
สามเจ็ด
สามเจ็ดอ่ะก่อนนะก่อนห้า
อ่า สามจัง
อันที่คนเอาไปเอามาคืนนะครับ รู้อะไรทุกอย่าง
ให้ต้องอย่างนี้ก็แล้ว ไม่ตี
แม่ก็เก่งของ
เพื่อนพี่ตีประมาณพี่เสื้อขาวเนี่ยลงมา
ผมมาให้เป็นฟรี
เดียว
ผมให้เป็นฟรี
พี่เอ๋น่าจะดีนะ พี่เอ๋ไม่น่าพีตีเหนียวมาเริ่มแล้วหรอ
วางนี่พี่เอ๋นี่ฟรีใช่ป่ะ
พี่เอนะ
พี่เอ๋เรา
เอซี
อ๋อ งั้นคงหมดสิทธิ์ละ
ทีแค่ เห็นไหมเสื้อขาวดำอ่ะนั่นคือสูงสุดของทีแล้ว ขอห้าที่เส้นตรงข้างคู่เสื้อแดง ถ้าเกินอย่างนั้นน่าน่าเกลียดกว่านั้นมากกว่านั้นน่ะก็ ก็บาย
ก็คือถ้าเห็นความแบบ เกินเกินมือที่ลงก็คือจับ
เดี๋ยวเรามีเรามีเรามีเงื่อนไขการประเมินอยู่แล้ว คือ หนึ่งกลับไปแล้วใช่ไหมเอาพี่หนึ่งอยู่นี่ใช่ไหม ได้ น่าจะเปิดอีกก่อนหนึ่งก่อน เดี๋ยวกูจัดคิวอ่ะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเสร็จ
เกมแล้ว
บีแจ็คบีบีข้อสองแจ็คบีข้อสอง
ใช่
ต้องยิ้มข้อสอง อยู่คอร์ดหกคอร์ดสี่คอร์ดสี่
ต้อง เด็กที่ต้องยิ้มหน่อย ยิ้ม
ใครมั่งอ่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งเอาลูกให้หน่อย เอาลูก สามแปด แซกกับบี
ยังไม่หมด
ขนมสิเหมือนกัน
ไม่เอามันอ้วน
ไม่ชื่อ
คือตั้งดีอ่ะ
ตอมตอมตอมเอเอกบูกับหมุนจะคู่กัน
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมไม่อยากพูดพี่ยุ ใช่ ยังไม่ได้พูดอายุ มองยังไม่ได้จัดเลยเดี๋ยวจะเย็น
นี่ไง
ใช่ตั้มบู
เอกเอกเอกลบหน่อยจับนิดนึงอ่ะ
ถึงได้มารอนานแล้วนะ ชั่วโมงละ
เออจริงเหรออ๋อโทษจริงๆนี่นี่ นี่นี่
เนี่ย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 อ๋อเนี่ยอยากเจอมากเลยเนี่ย
ป้าเขาใส่ตาป้าฟางเราสงสารเขาหน่อย
เออเออ แอนผมคิดไปคนอย่างนี้ใช่หรอ
จับแล้วครับจับแล้ว
หมดแล้วหรอหมดแล้วหรอ ลงแล้วหรอ หมดหนึ่งเรียก
ลงเลยครับคนหนึ่ง เรียกอ๋องเนี่ยไอ้อ๋อง อ๋อง ขอหนึ่ง พี่ไอ้พี่ไอ้ ขอหนึ่ง
ไม่อยู่
เออรู้แล้วรู้แล้ว
มันพูดมีปะ
นี่แล้วกำลังเดี๋ยวจะจัดลงให้พี่เลย
นี่อะไรกันเนี่ย
ฮะ
ซ้ำซ้ำมองกล้อง
อร่อยปะเอี่ยวกับมันคุมคนละคนได้ปะเกมเบาๆ
ผมตีเกมเดียวนะ
เออเกมนี้เกมสุดท้ายแล้วเหรอ แล้วแกจะเอาเกมแบบไหนอ่ะ
อืม เจอแชมป์ก่อนเด็ก
จะมา
มีแชมป์ก็ได้
ถูกต้องถูกต้อง
เออเจอแชมป์ก็